ASUS M สามสี่ศูนย์ศูนย์ เป็น AiO All-in-One Desktop ที่ใช้งานง่าย ทุกอย่างรวมไว้ในเครื่องแล้วกับขอบหน้าจอที่บางมากๆ และหน้าจอ Full เอช ดี ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วที่ให้คุณภาพที่สูงมากครับ รองรับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขนาดของหน้าจอเนี่ยคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องเลย เป็นหน้าจอด้าน Anti Glare และมีมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาครับ เรียกว่าถ่ายเองกับมือเนี่ยยังตะลึงเลยนะว่ามันคมชัดได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดูข้างๆแบบนี้นะครับ สีก็ยังสดอยู่ครับ ความคมชัดนี้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการเร่ง sharpen ของตัวเครื่องอยู่ระดับหนึ่งครับ ดังนั้นเหตุผลแรกที่คุณจะซื้อ ASUS M สามสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้คือเรื่องของการ Entertainment ครับ ระบบภาพค่อนข้างดีมาก ระบบเสียงก็ดีเช่นกันครับ ทั้งมี Sonic Master และระบบเสียง Dolby Atmos ที่ให้เสียงเบสนั้นดังกระหึ่ม โดยลำโพงจะอยู่ที่ด้านใต้ของหน้าจอครับ เสียงเนี่ยดังกระหึ่มสะท้อนพื้นโต๊ะมาถึงหูเราเลย โดยหน้าจอขอบบางนี้นะครับ เรียกว่า ASUS Nano Edge Display และที่ด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับเว็บแคมและไมโครโฟนแบบ Array ที่สามารถตัดเสียงรบกวนทั้งสองทางได้ ขาตั้งตัวเครื่องเป็นแบบอลูมิเนียมหล่อชิ้นเดียวให้ความแข็งแรงอย่างมากครับ ทิวหน้าจอขึ้นหรือลงเล็กน้อยให้เหมาะสมกับระดับสายตาของแต่ละคนได้ครับ ด้านใต้เครื่องจะเป็นลำโพงและพัดลมระบายความร้อนอย่างที่บอกไป เว็บแคมที่ให้มาเป็นระดับที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ ชิปเซ็ตครั้งนี้เป็น AMD Ryzen ห้า ห้าหกสองห้า ยู หก core สิบสอง thread ที่ให้ความรวดเร็วในการทำงานพื้นฐานอย่างดีเยี่ยมครับ มาพร้อมกับ แรม แปด กิก และหน่วยเก็บความจำเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอส เอส ดี บันเดิลมาพร้อมกับ Windows 11 Home License แท้ และ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า Pre-install ใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่อง ความรวดเร็วในการใช้งานพื้นฐาน Word Excel PowerPoint เล่นเว็บไซต์ ลื่นไหลอย่างไม่มีข้อจำกัดครับ สำหรับด้านการประมวลผล ทรี ดี และกราฟิก มี AMD Radeon Graphics มาให้ใช้งานครับ ซึ่งการใช้งานพื้นฐานเช่น Photoshop ทั่วๆไปเนี่ย จะปรับสีปรับแสงใส่เทคเพิ่มข้อความต่างๆเนี่ยทำได้รวดเร็วนะครับ ตอบสนองได้อย่างทันท่วงที แต่ถ้าเกิดว่าคุณ advance มากขึ้นนะครับกับการตัดต่อวิดีโอ เช่นไฟล์สำหรับด้าน Premiere Pro ถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยยังตัดไหวนะครับ แต่ถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ยผมว่ากระตุกไปหน่อยนึง เรียกว่าหากมองแล้วนะครับ มันเป็น all in one ที่สวยงาม เหมาะกับการตั้งในบ้านหรือ office ที่ใช้งานง่าย ไม่รุงรัง รวมถึงสามารถรับ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ หรือ Wi-Fi หก ได้ในตัวครับ ไม่จำเป็นต้องต่อสายแลนก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ เสียบปลั๊กไฟเส้นเดียวจัดการเรื่องสายไฟได้ง่ายขึ้นเยอะครับ และในเซ็ตเนี่ยยังมีเมาส์ wireless และคีย์บอร์ดให้ใช้งานด้วย พอร์ตเชื่อมต่อค่อนข้างจัดเต็มครับ ทั้ง ยู เอส บี ขนาดเต็ม สามจุดสอง Gen หนึ่ง ถึง สี่ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ in และ out ซึ่งสามารถใช้หน้าจอนี้เป็นมอนิเตอร์ได้ แต่ข้อจำกัดนิดนึงครับ คือใต้หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นช่อง ยู เอส บี และ Combo Jack จะไม่สามารถที่จะเพิ่มลดแสงหรือลดเสียงของหน้าจอตัวนี้ได้ครับ ต้องควบคุมจากคีย์บอร์ด ทั้งหมดนี้คือ ASUS เอ็ม สามสี่ศูนย์ศูนย์ เป็น All in one Desktop ครับ ที่ผมว่าที่มันเหมาะกับการใช้งานในบ้าน office หรือ Entertainment อย่างมากครับ และความมั่นใจของแบรนด์ ASUS ครับ ที่จะมีประกันแบบ Local On-Site Service สาม ปีซ่อมถึงที่ และประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปี Perfect Warranty อีกด้วยครับ กับราคาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ รวมถึงช่องทางออฟไลน์ห้างร้านปกติต่างๆ ก็มีจำหน่ายเช่นกัน และเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดจาก ASUS วันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ